สวัสดีนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกๆคนเลยนะครับ วันนี้จะมาขออนุญาตทำคลิปอ่านไพ่ random เช่นเคยนะครับ วันนี้จะมาในหัวข้อให้ไพ่เล่าให้ไพ่เล่าเรื่องคุณนะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูว่าไพ่จะเล่าเรื่องของคุณออกมาเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นก็ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งของผมและของคนที่เข้ามาดูนะครับ ขอให้การเปิดครั้งนี้เป็นอย่างถูกต้องแม่นยำเป็นแผนที่เป็น guideline ให้กับคนที่เข้ามาดูไม่มากก็น้อย และถ้าหากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ โอเค เดี๋ยวขอดู ขอดูก่อนว่าคุณเป็นใครเนาะนะครับ คนที่เข้ามาดูในวันนี้เป็นใคร ขอดูสามใบนะครับ คุณเป็นใคร เข้าสังคม หยุดพัก ลงทุนลงแรง เหนื่อยไหมอ่ะ เป็นพลังงาน เป็นคนที่รู้สึกว่าเข้าสังคมได้นะ แต่ แต่ขอหยุดก่อนนะครับ ขอหยุดก่อน ช่วงนี้ไม่อยากเข้าสังคมเลยนะครับถ้าใครมีเหตุให้ต้องเข้า ก็ต้องเข้าตาม ตามเหตุตามปัจจัยตามวาระเวลาเนาะ แต่ แต่รู้สึกไม่อยากเข้าอ่ะ เออ รู้สึกอยาก อยากอยู่เงียบๆ อยากหยุดพัก ไม่อยากเจอใครนะครับ อืม อยากทำอะไรที่มัน ที่มันสบายใจนะครับ เออ ขอหยุดทำอะไรที่มันแบบ ทำเงียบๆ ทำคนเดียวนะครับเลี้ยงสัตว์ ปลูกต้นไม้นะครับ เออ ไปอยู่ตามธรรมชาตินะครับ ต่างจังหวัด ไร้ ไร้คนรู้จักนะครับ เออ เป็นพลังงานเหมือนคุณอาจจะเหนื่อยมาก็ได้นะครับ ก่อนหน้านี้มันอาจจะมีการที่ต้องทำอะไรกับคนเยอะๆนะครับ เข้าสังคมเยอะ เจอผู้คนเยอะนะครับ จนคุณรู้สึกว่าขอพื้นที่สำหรับการพักของคุณบ้างนะครับ เออ เห็นถึงความเหนื่อยเนาะ เห็นถึงความแบบ อยากจะไปชาร์จ energy อยากจะไปชาร์จพลังงานนะครับ อืม มันเหมือนพอเวลาคุณ คุณใช้พลังงานออกมาเนี่ยนะครับ กับการที่คุณไปเจอผู้คนกับการที่ คุณทำอะไรเนี่ย มันเหมือนหมดพลังนะครับ มันหมดพลัง นะครับ เออ เป็นแบบนี้ไหมอ่ะ นะครับ โอเค อ่า ให้ไพ่เล่าเรื่องคุณ อ่ะ ขอดูห้าใบเนาะ ไพ่จะเล่ายังไง ขอดูเรื่องที่ไพ่อยากจะบอกผ่านคลิปนี้สำหรับคุณ ห้าใบนะครับ โอ้ กระเด็น มี plan ไหมครับ มี plan แบบเก็บเงิน มี plan แบบ เออ วางแผนไปเที่ยวกับครอบครัวกับคนรักกับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ มีไปขอกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีไปขอกับครูครูบาอาจารย์นะครับ บางคนอาจจะแบบ ขอให้ได้โบนัสที่เยอะๆนะครับ ขอให้ อ่า สิ่งที่ สิ่งที่คิดสมปรารถนาไปขอกับพระพิฆเนศด้วยก็ได้ นะครับ เออ แต่ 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 ใบที่สิบเอ็ดกับสามสิบแปดคืออะไร ขอขยาย มันเหมือนกับ มันเหมือนกับมีอะไรที่มันเกี่ยวกับเรื่อง เรื่องที่เราไม่รู้อยู่นะครับ ขอขยายเพิ่ม ใบหนึ่งนะครับ ขอขยายเพิ่มใบหนึ่ง เอ่อ คืออะไรอ่ะ มันรู้สึกว่าสิ่งที่ สิ่งที่คุณทำอยู่อ่ะ สิ่งที่ สิ่งที่คุณเจออยู่อ่ะ มัน มันเป็นเหมือนความรู้สึกของการที่เราตั้งความหวังใช่ไหม เรา เราอยากจะไปทำนั่นทำนี่ เราอยากจะมีความสุขแบบนั้นแบบนี้อ่ะ แต่พอเวลามันเจอเรื่องเนี้ย นะครับ เออ มันทำให้ใจของคุณอ่ะ มันไม่นิ่ง มันไม่นิ่งอ่ะ มันเหมือนกับ พยายามที่จะสงบภายใน แต่ สิ่งที่มันเจอมันเป็นสิ่งที่มันกระทบเราอ่ะ มันเป็นภาวะของความไม่นิ่งนะครับ มันนิ่งไม่ได้ มันมากระแทกอยู่ตลอดเวลานะครับ เออ บางคนอาจจะ เหมือนกับ ตั้งความหวังไว้กับคนคนนี้ที่จะไปที่นี่นะครับ แต่ เรามารู้อะไรทีหลังนะครับ ทำให้ มัน มันทุกข์อะ มันเสียใจนะครับ อืม รู้เบื้องหลังเขา รู้อะไรที่มัน ที่เขาทำ ที่เขาคิดกับเรานะครับ แล้วไม่เป็นแบบที่เราคิด นะครับ เออ มันทำให้เสียใจอะนะครับ อืม ประมาณนี้นะ โอเค ขอดูเพิ่มหน่อย ขอดูเพิ่มห้าใบ มีเรื่องกัน เอ่อ ไพ่ห้าใบหลังเนาะนะครับ ทำไมมันเป็นเหมือนความรู้สึกว่ามันเป็นกรรมอะไรอ่ะ ที่มันจะต้อง ที่มันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้นะครับ อืม ผมเริ่มมองออกว่า ทำไมคุณถึง คุณถึงอยากหยุดพักอะนะครับ คุณอาจจะเจอคนคนนี้ นะครับ ที่มาทำอะไรบางอย่าง ทำให้สิ่งที่ อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้ อาจจะเป็นคนรู้จักคนใกล้ตัวใดๆก็ได้นะครับ ที่ ที่มาเหมือนกับ เอ่ อ ทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันน่ะ เออ นะครับ ทำให้ชีวิตของคุณพลิกผันจากที่มันกำลังไปได้ดีนะครับ อืม คุณพยายาม คุณมองว่าแบบมันเหมือนเป็นกรรมอะไรนะ อะไรอย่างเงี้ย พยายามที่จะประคับประคองครอบครัวนะครับ ให้มัน ให้มันไปรอดนะครับ เออ ก่อนหน้านี้เนี่ย เขาเรียกว่า เหมือนกำลังไปได้ดีอ่ะ เออ แต่โดนเหมือนโดนดึงลงมา โดน โดน คนคนนี้นะครับ อืม แต่ในมุมมองของ ในมุมมองของพลังงานเนี่ย มันไม่มีอะไรที่มันบังเอิญ คนคนนี้อาจจะมาเป็น เป็นครูเป็นอะไรสะท้อนนะครับ ให้เห็นถึงอัตตาของคน ให้เห็นถึง การชดใช้อะไรกันบางอย่าง ให้มองไป ให้มุม ให้คุณมองในมุมมองของ บทเรียนของการเรียนรู้นะครับ เบื้องหน้าเบื้องหลังของคน การที่คุณอาจจะปกป้องตัวเอง หรือไว้ใจของคนอื่นมากเกินไปนะครับ เออ ความเสียหาย นี้นะครับ ให้มองว่ามันเป็น บทเรียนบทหนึ่ง และก้าวข้ามก้าวผ่านนะครับ เออ เดี๋ยวขอดูว่า แล้วถ้าคุณเจอแบบนี้อ่ะ คือถ้า ถ้าคุณเจอแบบนี้นะครับ ครูบาอาจารย์อยากจะ ให้คำแนะนำยังไงนะครับ ให้คำแนะนำให้ทางออก คุณยังไงนะครับ ขอดูห้าใบครูบา ทะเลาะเบาะแว้งปัญญายาณ ครอบครัว แรงครู คนสำคัญคู่สัญญา ให้มีปัญญานะครับ ถ้าถามว่าให้คุณทำยังไง ให้คุณมีปัญญาในสถานการณ์นั้นน่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้อง ไม่จำเป็นจะต้องแบบ ลงไปทะเลาะเบาะแว้งอะนะครับ แต่เห็น แต่เห็นนะว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นน่ะ มันคืออะไร ให้อยู่เหนือนะครับ สถานการณ์เหล่านั้นนะครับ เออ เอามันเป็นบทเรียนนะครับ เอามันเป็นครูอะ เอาบทเรียนนั้นเป็นครูนะครับ แล้วก็มาโฟกัสครอบครัวคุณ โฟกัสคนสำคัญของคุณอะนะครับ เออ โฟกัสกับคนที่คุณไว้ใจได้จริงๆ คู่ค้าคู่สัญญาของคุณนะครับ ใครที่ไม่ใช่ก็มันก็ต้องออกไปอ่ะ มันก็จะได้เห็นนะครับ มันเป็นหนึ่งบทเรียนที่ทำให้คุณเห็นธาตุแท้ของใครบางคนนะครับ อืม ประมาณนี้นะ อ่ะเดี๋ยวดูอีกสำรับหนึ่ง โอ้ย ผมเปิดเยอะเนาะ <laughs> เปิดเยอะ ขอกำลังใจจากครูบาอาจารย์ได้ไหมนะครับ ถ้าตอนนี้ลูกๆนะครับ แบบเหนื่อยเนาะ แบบทุกข์แบบเจอสถานการณ์มา มีอะไรที่แบบอยากจะฮีลใจหรือเปล่าเนาะ ผ่านไพ่ขอสักห้าใบนะครับ ขอสักห้าใบ มีอะไรอยากจะฮีลใจผ่านไพ่ นวัตการ เกษียณสุข โทสะ สิมีครู หนักหัว ให้คุณ ให้คุณอยู่ให้ได้อะ ให้คุณประยุกต์ให้ได้อะนะครับ เออ สุขมีเห็นมันนะครับ อยู่ได้ ความโกรธนะครับ ทุกข์มีเห็นมันอยู่ได้นะครับ ถ้าถามว่าจะให้กำลังใจคุณยังไงนะครับ ไม่ว่าจะสถานการณ์ไหน ขอให้คุณนิ่งนะครับ คุณเป็นศิษย์มีครู คุณไม่ได้ตัวคนเดียวนะครับ ทุกสถานการณ์อ่ะ คุณ เขามองว่าคุณผ่านไปได้แล้วเป็นบทเรียนนะครับ มันมีความหมายเสมอนะครับ เออ อย่าไปหนักหัว อย่าไปยึดติดนะครับ อย่าให้มันมีผลกับพลังงานของคุณ สังเกตว่าถ้าพลังงานไหนมันไม่ดีอ่ะ มันเป็นพลังงานที่มันหนักอ่ะ คุณจะรู้สึกหนักเลยนะครับ เออ มันไม่ใช่ความเบา มันไม่ใช่ความโล่งนะครับ เออ อย่าให้มัน อย่าให้มันมันหนักที่คุณนะครับ เออ มองเห็นมัน เข้าใจมันนะครับ เออ ถ้า ถ้าคุณยังวางไม่ได้ คุณก็เห็นมันนั่นแหละ เออ ดูดิมันจะทนแค่ไหนนะครับ ยิ่งคุณมองไปอ่ะ ปัญญาคุณยิ่งเกิด คุณยิ่งมีทางออก มันมีการมีสติ มีสติในปัญหานั้นนั่นแหละนะครับ เออ เดี๋ยวมันก็จะคลายเอง มันก็จะวางเองนะครับ ไม่ได้ให้หมายถึงว่า มองว่า ไม่ได้หมายถึงว่าสานต่ออ่ะ เออ ว่ามันแบบทุกข์นะ เอาไป เอาไป เอาไปย้ำตัวเอง ไปเตือนตัวเอง ไปปักตัวเองต่อ มันไม่ใช่ แต่มองมันเป็นปัญหา มองมันเป็นบทเรียนนะครับ เออ มองว่ามัน มันไม่ได้อยู่นานหรอกนะครับ มันเป็นภาวะจรมาจรไป แต่เรา เราจะปล่อยมันหรือเปล่านะครับ บางคนไม่ปล่อยเนี่ย เป็นปีๆก็ยังไม่ปล่อยนะครับ เออ ดึงพลังงานที่มันหนักอะไว้กับตัวเองนะครับ ให้เขามีผลกับใจอยู่เนาะนะครับ อันนั้นมันก็ไม่ ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นให้คุณเห็นทุกสถานการณ์เรียนรู้แล้วก็คิดว่าเรามีเป็นศิษย์มีครูนะครับ โอเค ขอดูสิบใบละกัน เซลติคอร์ ขอดูสิบใบเซลติคอร์ ไพ่อยากจะบอกอะไรวันนี้ ไม่เป็นไร มัน มันเป็นช่วงของการ การรับสิ่งใหม่นะครับ ถ้วยใบใหม่นะครับ เออ ที่มันเหมาะกับคุณมากกว่า ที่มันฮีลคุณมากกว่านะครับ มันเป็นช่วงของการที่คุณได้รับหลังจากที่คุณหยุดพักอะนะครับ เออ The World นะครับ Six of Wands โลกใบใหม่นะครับ The Magician Knight of Wands อ่า มันเป็นเหมือนการเคลียร์สิ่งที่มันไม่ใช่สำหรับคุณออกนะครับ และให้คุณน่ะเข้าสู่โลกใบใหม่นะครับ อาจจะเป็นเรื่องสิ่งที่คุณเจอมา อาจจะเป็นเรื่องความมั่นคงนะครับ เรียนรู้เรื่องความมั่นคง เรียนรู้เรื่องอีโก้ เรียนรู้เรื่องความเป็นผู้นำนะครับ อ่า คุณมี คุณมีพรสวรรค์ คุณมีเซนส์ด้วยนะครับ บางคนอาจจะเป็นผู้สื่อสารนะครับ ระหว่างเบื้องบน นะครับ ก็ได้ แต่ทางโลกเนี่ยหมายถึงว่าในอนาคตอันใกล้เนี่ย คุณจะรู้นะครับ ว่าสิ่งไหนเนี่ย มันเป็นว่าสิ่งที่คุณว่าสิ่งที่คุณกำลังทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใช่นะครับ รู้ด้วยได้ด้วยตัวเอง นะครับเออแล้วก็ บนทางนั้นน่ะนะครับ มันจะเป็นทางที่คุณ บนทางใหม่ของคุณน่ะ มันจะเป็นทางที่คุณ ได้ใช้ศักยภาพของคุณน่ะ นะครับ โดยที่มันไม่รู้สึกว่าหนักหนาสำหรับคุณ ไม่รู้สึกว่า เอ่อ ต่อต้านน่ะ เออ มันเป็นทางที่ไร้แรงต้าน เออ คุณรู้สึกว่าคุณเป็นตัวเองบนทางนั้น โลกใบใหม่ใบนั้นนะครับ Nine of Wands Four of Wands ผมมองว่ามีกลุ่มมีทีมด้วยนะ นะครับ แรกๆก็อาจจะเดินตัวเอง เดินเองก่อน Queen of Swords Queen of Cups อ่า เห็นไหมครับ คุณได้ถ้วยใบนี้นะ แต่คุณนี่แหละเป็นผู้ถือถ้วย นะครับ เออ ดังนั้นน่ะ สิ่งที่มันไม่ใช่ สิ่งที่มันล้มลงไปแล้วอ่ะ อย่าให้มันมีผลกับใจของคุณ มันมีผลได้ไหม มีผลได้ แต่ให้มันเป็นเรื่องของการเรียนรู้นะครับ บางอย่างมันไม่สามารถไปแก้ได้ แต่มันสามารถเป็นบทเรียนให้เรายก นะครับ พลังงานของตัวเอง จิตวิญญาณของตัวเองอ่ะ นะครับ ศักยภาพของตัวเองอ่ะ อยู่เหนือสิ่งเหล่านั้นนะครับ เป็นบทเรียนชีวิตนะครับ ให้คุณอ่ะ อัพเลเวลไปอีกขั้นหนึ่งนะครับ อืม เออ ประมาณนี้นะ นะครับ ทำให้คุณอ่ะ เติบโตนะครับ ผ่าน บทเรียน ทำไมถามว่าทำไมมันถึง มันถึงหนักหนาสาหัสนะครับ เออ มันเป็นแบบนี้อะ บทเรียน บางทีเรา เราจะไม่ตื่น ถ้ามันไม่เจออะไรที่มันมากระตุกเราแรงๆนะครับ เออ บางอย่างเรา เราติดตรงนั้นนะครับ เรา ยึดตรงนั้น มันแฮปปี้ มันพอใจกับตรงนั้นแล้วนะครับ เออ มัน มันต้อง เปลี่ยนบทบาท มันต้องเป็นมุมมองใหม่ มันต้องเป็นความเข้าใจใหม่ นะครับ เออ แล้วอีกอย่างบทนั้นอ่ะ ก็จะมาจากการสะท้อนนะครับ ของใครบางคนนะครับ เออ ทำให้เราเห็นธาตุแท้ ทำให้เราเห็น เห็นอีก เอ่อ มุมมองหนึ่งนะครับ ว่าเขาเป็นยังไง อ่า สะท้อนผ่านเขาประมาณนี้เนาะ โอเค ก็ไม่แปลกนะครับ ถ้ามันเป็นช่วงเวลาของการหยุดพักสำหรับคุณนะครับ เออ แต่คุณได้ไปต่อแน่นอนนะ นะครับ โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้ สุดท้ายนี้หากผิดพลาดล่วงเกินประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วย ขอพลังงานดีๆ แล้วก็วันดีๆอยู่กับทุกๆคนนะครับ สวัสดีครับ